พี่คะ
ค่ะ ถามได้นะคะ
ตัวนี้สีไหนเหมาะกับสีผิวหนูคะ
เบอร์2ค่ะ เหมาะกับผิวลูกค้า
งั้นเอาอันนั้นอันนึงค่ะ
จ่ายตังค์เคาน์เตอร์เลยค่ะ
เป็นอะไรไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ เชิญจ่ายเงินเลยค่ะ
ของลูกค้ารับอย่างเดียวนะคะ79 บาทค่ะ
หนูขอแกะดูข้างในก่อนค่ะ พี่คะ อันนี้มันหัก
เอ้ามันก็อยู่ในกล่องมันจะหักได้ยังไงอะคะ
เมื่อกี้พี่พนักงานคนนั้นทำหล่นค่ะ มันก็เลยหัก
ชมพู่ทำหล่นเหรอ
ใช่ค่ะ พอดีหนูสะดุดล้ม
เดี๋ยวลูกค้าเอาอันใหม่นะคะเดี๋ยวพี่หยิบให้ชมพู่แล้วเอาเงินมาจ่ายด้วยนะ
เจ๊สวัสดีค่ะ
มาสาย5 นาที
ขอโทษค่ะเจ๊วันหลังจะพยายามปรับปรุงใหม่นะคะ
เจ๊สวัสดีค่ะ
มาสาย30 นาทีเลยนะชมพู่
รถติดจะตายเจ๊ใครจะมาทัน ขี่รถมานะไม่ใช่เหาะมา หนูสาย30 นาทีก็บุญแล้ว โอ๊ยปัดฝุ่นจะปัดแรงอะไรเนี่ย ฝุ่นมันเข้าจมูกเนี่ย
ก็ฝุ่นมันเยอะ
ฝุ่นเยอะก็ค่อยๆปัดสิมันโดนฉันเนี่ยฉันยิ่งเป็นภูมิแพ้อยู่
ชมพู่ช่วยเราจัดล็อกนี้ใหม่หน่อยนะ
ล็อกใครล็อกมันสิจัดเองนะฉันไม่ได้ว่างงานฉันก็เยอะเหมือนกัน งานก็งานตัวเองไม่ให้คนอื่นช่วยอีกไม่มีสมองหรือไง โอ๊ยพี่พรทำไมทำงานขวางทางคนอื่นแบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เช็ดฝุ่นอยู่
ก็ดูหน่อยมันขวางทางเดินไม่เดิน แก่แล้วยังไม่มีสมองอีกยายเฒ่าเอ้ย
ชมพู่จะพูดอะไรก็ให้เกียรติหน่อยพี่พรอายุเท่าแม่เธอเลยนะ
แล้วเจ๊จะยุ่งอะไรหนูด่าเจ๊หรือไง ก็ไม่นี่
ด่าหมดไม่สนหัวงอกหัวดำถ้าไม่ติดว่าทำงานดีนะฉันเอามันออกตั้งนานแล้ว
เอ๊ะนิวชมพู่หายไปไหนตั้งนานไม่เห็นเลย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเจ๊ไปแอบหลับหรือเปล่า
หนูอยู่นี่ค่ะเจ๊
เธอทำอะไรของเธอชมพู่เธอจะไปเล่นตลกเหรอ
หนูบอกเจ๊แล้วค่ะว่าอย่างเงี้ยไม่บอกที่เธอเป็นพนักงานร้านเรา ฮัลโหลยายมะเหมี่ยวฉันมีเรื่องจะเมาเธอจำเด็กใหม่ที่ฉันเล่าให้ฟังได้ปะ เออนั่นแหละมันร้องไห้ขี้มูกโป่งกลับบ้านไปแล้ว <laughs> ฉันบอกแล้วว่าไม่มีใครอยู่ได้หรอกตราบใดที่ฉันยังทำงานอยู่ที่นี่ ยายชมพู่ แค่นี้ก่อนนะมะเหมี่ยวยายชมพู่ทำไมเธอยังกลับมาทำงานอีกล่ะ
ทำไมจะกลับมาไม่ได้เธอกลัวอะไรเหรอ มีหน้าล่ะถึงไม่มีใครทำงานที่นี่ได้สักคนเพราะเธอนั่นเอง
ไม่ใช่นะคะเจ๊
ไม่ใช่ได้ยังไงฉันได้ยินเธอพูดเต็มสองหู ฉันมีโอกาสให้เธอเลือกสองทางระหว่างปรับปรุงตัวเองกับลาออกไปซะ
จะซื้อให้เปลืองเงินทำไมตัวทดลองก็มีให้ใช้ หอมมากเลยอะ วันนี้ทาลิปอะไรดีนะเบอร์ไหนดี เอาเบอร์นี้แล้วกัน โอ๊ยสีสวยมากเลย อุ๊ยลืมทาแป้งได้ไงอะ เอ้าหมดแล้วนี่ เฮ้ยเจ๊คะตัวทดลองแป้งตัวนี้หมดค่ะ งั้นเปิดตัวทดลองใหม่เลยนะคะ
ค่าตัวทดลองเดี๋ยวเจ๊หักจากเงินเดือนเธอเลยนะ
เอ้าแล้วจะมาหักจากเงินหนูได้ยังไงอะเจ๊
ก็เธอมาใช้อยู่ที่นี่ทุกวันใช้จนหมดหรือจะเถียง
ก็เป็นตัวทดลองหนูก็ใช้ได้ไหมอะ
ตัวทดลองฉันเปิดไว้ให้ลูกค้าทดลองแต่เธอมาใช้ทุกวันจนหมด
หนูก็ต้องลองไหมคะเจ๊ไม่งั้นจะบอกลูกค้าได้ยังไงว่ามันดีหรือไม่ดี
อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าลองเขาเรียกว่าใช้ใช้จนหมดไปเปิดตัวใหม่แล้วฉันจะหักเงินสิ้นเดือน
เจ๊
หัวหน้าช่วงนี้อย่ารับงานหมอลำหลายหลายหน้าโทรมเบิดแล้วนี่
ห้ยสิหยุดได้บ่งานกำลังหลายอ่ะไปสิพาไปซื้อเคียงบำรุงหน้าร้านหนึ่ง สวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีจ้าพากันมาได้ใส่เนาะก็แต่งตัวกันงามแท้
เป็นนางเอกหมอลำจ้าอันนี้กะหัวหน้าเพิ่นเป็นพระเอกหมอลำคือกันจ้า
สวัสดีครับ
ป๊าดลองให้ฟังจักท่อนแน่หน้าตาโลกปานนี้คือเสียงม่วนเนาะ
โอ้โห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  โอ้โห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 
ป๊าดเสียงคือม่วนแท้ถือรางวัลที่หนึ่งกันเด้อสิจ้างมาสลอง
ครับผมได้ครับได้ครับ
อันอยากได้ครีมที่ฟื้นฟูผิวหน้ามีบ่จ้าช่วงนี้นอนหน่อยแหม
สองตัวนี้เลยจ้ามอยเจอไรเซอร์ของศรีจันทร์และน้ำตบศรีจันทร์ช่วยให้ผิวอิ่มน้ำหน้าเด้ง
โอ้ผิวกินน้ำได้บ่ คือยิ้มน้ำ
โมเมนจ้าหมายถึงมันชุ่มชื่นนะแม่จ้า
โอ้ยเอาอันนี้ละจ้าหัวหน้าจ่ายให้แน่เบิกเงินแน่เด้อจ่ายให้แน่
บ่ยาก
ลูกค้าใส่รองเท้าเข้ามาเลยค่ะ
ใส่เข้าไปเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะใส่เข้ามาเลยไม่ต้องถอด
ไม่เป็นไรค่ะหนูถอดดีกว่า
ไม่ใส่เข้ามาเลยไม่ต้องถอด
แต่พื้นมันสะอาดเกินไปอะค่ะหนูไม่กล้าใส่เข้าไปหรอก
ไม่เป็นไรถ้ามันเปื้อนเดี๋ยวพี่ถูเองใส่เข้ามา
แต่ว่าหนูเกรงใจอะค่ะรองเท้าหนูมีแต่ฝุ่นค่ะ
ใส่เข้ามาเลยเดี๋ยวรองเท้าหาย
ก็ได้ค่ะ โอ้ยพื้นสะอาดขนาดนี้ไม่กล้าใส่เข้าไปหรอก
อ้าวพร
น้ำพริกมาซื้อของเหรอ
ใช่นี่เธอยังทนทำงานอยู่นี่อีกเหรอพร
ยังอยู่
ทำงานมาตั้ง2 ปีได้เงินเดือนเท่าไหร่แล้วเนี่ย
9,000เหมือนเดิมนั่นแหละ
เฮ้ยร้านออกจะใหญ่โตได้เงินเดือนแค่นี้เองเหรอเอาเปรียบกันเกิน
ทำไงได้ก็ต้องทนอยู่ต่อไปอย่างนี้แหละ น้ำยาเช็ดกระจกคิงสเตล่าใช้กระจกใสสะอาดไม่เป็นคราบเลย ที่จริงน้ำพริกมันก็พูดถูกนะ
439ค่ะ
ทำงานมาตั้งนานเงินเดือนแค่ 9,000 เจ๊เอาเปรียบเราเกินไปแล้ว เจ๊คะพี่ก็ทำงานที่นี่มานานแล้วพี่อยากขอขึ้นเงินเดือนค่ะ
ทำไมอยู่ดีๆถึงมาขอขึ้นเงินเดือนล่ะ
ก็พี่ทำงานอยู่ที่นี่มานานแล้วของอะไรมันก็ขึ้นราคาหมดแต่ค่าแรงพี่ยังเท่าเดิมอยู่เลย
เจ๊เข้าใจนะแต่ว่าตอนนี้เจ๊ขึ้นให้ไม่ได้จริงๆ ช่วงนี้หน้าฝนยอดขายก็ตกแถมยิ่งนับวันอ่ะคู่แข่งของเราก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเห็นใจเจ๊หน่อยนะให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนแล้วเจ๊จะพิจารณาดูอีกที
งั้นเจ๊ก็หาคนใหม่เลยนะคะขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะเจ๊
ฮะแค่นี้นะ
อ๋อพนักงานเต็มแล้วเหรอคะ ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ ยังไม่ได้รับพนักงานเพิ่มเหรอคะ ค่ะค่ะงั้นไม่เป็นไรค่ะ โอ๊ย ไม่ได้งานทำแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนใช้
พูดไม่คิดทำให้ชีวิตคนอื่นพัง คนพูดลืมแต่คนฟังไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิม
ไปไหนมา
ก็ไปเรียนมาไงพ่อ
อย่ามาโกหกเมื่อกี้นี่ครูมาตามเห็นว่าไม่เข้าเรียนหลายวันแล้ว
ก็ผมไม่อยากเรียนไงพ่อ
พ่อหาเงินให้แกเรียน ทำไมแกเป็นคนแบบนี้
ก็พ่อไม่สนใจผมการบ้านก็ไม่เคยสอนวันๆทำแต่ไร่แต่สวนของพ่อเนี่ยเป็นแบบนี้ไงแม่ถึงทิ้งพ่อไป
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะถ้าไม่อยู่กับพ่อตามแม่แกไปเลย
เออผมก็ไม่ได้อยู่หรอก
เอ้า นั่นมันเด็กนักเรียนคนเมื่อวานนี่มานั่งอะไรอยู่หน้าร้านฉันนี่น้องมานั่งอะไรอยู่หน้าร้านพี่ทำไมไม่ไปโรงเรียนอย่าบอกนะว่าโดดเรียนอะ
ก็แค่หน้าร้านแค่นี้นั่งไม่ได้เหรอพี่
ไม่ได้เกะกะหน้าร้านฉันออกไปเลยไปเป็นเด็กเป็นเล็กก็ไปตั้งใจเรียนจะมานั่งอะไรอยู่นี่
หวงนักใช่ไหมร้านเจอแบบนี้
เหมือนฝนจะตกเลยเก็บเสื้อผ้าเข้าร้านก่อนดีกว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย เจ็บลุกไม่ได้โอ๊ย
เฮ้ย พี่เป็นอะไรไหมครับ
โอ๊ย เจ็บขา
มาผมช่วย
โอ๊ย โอ๊ย ขอบคุณนะที่มาช่วยพี่
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณนะที่มาช่วยพี่ขายของน่ะ
ผมเห็นพี่เจ็บขาก็เลยมาช่วย
เอ้าแล้วตัวเองไม่ไปโรงเรียนเหรอ
พี่จะถามทำไมเนี่ยไปพักไปเจ็บขาอยู่นั่งอยู่นี่แหละเดี๋ยวผมขายเอง
เต๋า หายไปไหนหลายวันแล้วลูกเนาะเห็นผู้ชายใส่ชุดนักเรียนมาทางนี้ไหมลูก
มีรูปไหมคะคุณลุง
ไม่มีเลยลูก
คุณลุงเด็กผู้ชายใส่ชุดนักเรียนมีตั้งเยอะแยะนะคะ
เต๋าหายไปไหนลูกหลายวัน
โอ้ยโซฟาตั้งกว้างกระเถิบออกไปมาเบียดอะไรเนี่ย
ผมอยากอยู่ใกล้พี่ครับผมชอบพี่
จะบ้าเหรอเธออายุห่างกับพี่ตั้งหลายปีนะ
ลองให้โอกาสผมสักครั้งหน่อยนะครับถึงผมจะอายุน้อยกว่าแต่ผมก็รักพี่จริงๆนะ อันนี้ลูก
อาเธอ ยิ่งโตยิ่งหน้าเหมือนพ่อเลยนะอาเธอร์อยู่กับพ่อก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวก่อนนะครับ
ครับ พ่อ
เต๋า หลายปีแล้ว ลูกไปอยู่ที่ไหนก็คิดถึงลูก
พ่อ พ่อครับพ่อสบายดีไหมผมคิดถึงพ่อมาก
อาเธอร์ครับสวัสดีคุณปู่แล้วลูก
ฮะทำไมหน้าเหมือนเต๋าเลย
จะไม่ให้เหมือนได้ไงครับลูกผม
ชื่ออาเธอร์ค่ะคุณพ่อ
หลานปู่มาปู่สิลูก
ถ้าย้อนกลับไปได้ ผมจะไม่มีวันทิ้งพ่อ เพิ่งรู้ว่าพ่อรักผมที่สุด ก็ตอนที่ผมถูกเรียกว่าพ่อ
รบกวนลูกค้าฝากกระเป๋าไว้ที่เคาน์เตอร์ด้วยนะคะ
อ๋อได้ค่ะ ดีเหมือนกันช่วงนี้มิจฉาชีพมันเยอะเนาะ
สวัสดีมะเมียวันนี้ไม่ต้องฝากกระเป๋าหรอกเนาะมาทุกวันอยู่แล้ว
เออ ก็ได้ก็ได้
อ้าวพี่พรวันนี้มาซื้ออะไรคะ
เอาชมพู่แป้งหมดน่ะมาหาซื้อแป้ง
แป้งตัวนี้ใช้ดีมากเลยนะพี่พรเอาไปลองดูนะ
ขอบคุณนะชมพู่ที่แนะนำกลับก่อนนะ
จ้า
คิดตังเลยจ้า
ลูกค้ารับอย่างเดียวใช่ไหมคะ235ค่ะ
ค่ะไม่ต้องใส่ถุงนะคะ
นี่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
มะเหมี่ยววันนี้เอาแค่นี้แหละคิดตังเลย
40 บาทจ้า ใส่ถุงไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้านี่จ้า
ขอบคุณนะชมพู่มาอุดหนุนเราทุกวันเลย เดี๋ยววันหน้าถ้าซื้อเยอะๆเราจะลดให้
ไม่เป็นไรจ้า
พัสดุมาส่งคุณชมพู่ครับอยู่ไหนครับนี่
มาแล้วค่ะ
นี่ครับหนึ่งสินครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ผมเอาเงินมาคืนคุณได้ครับ
อุ๊ยหนูไม่มีทอนหรอก
เอาไปเลยครับตอบแทนที่ช่วยผมเมื่อวานนี้
ขอบคุณมากๆนะคะเกือบไม่มีเงินกินข้าวแล้วเชียว
สั่งของก็สั่งให้น้อยๆหน่อยครับเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะครับ
ถ้าไม่สั่งของทุกวันก็ไม่ได้เจอหน้าคุณทุกวันสิ
เฮ้ย คุณหญิงแม่ อายัดบัตรทุกธนาคารเลยแล้วเราจะเอาเงินไหนกินข้าวล่ะเนี่ย
อ้าวคุณมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้
ผมมานั่งพักครับ
ว่าแต่คุณกินข้าวเที่ยงหรือยัง
ยังเลยครับ
ไปกินข้าวด้วยกันไหมฉันจะไปกินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้
ผมไม่มีเงินครับ
ไม่มีเงิน ปะเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
ไม่เป็นไรครับผมเกรงใจคุณ
เออน่าปะ
ขอบคุณนะครับคุณชมพู่ที่มาเลี้ยงข้าวผม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะตอบแทนที่คุณให้ทิปฉันตั้ง100
แม่ค้าอันนี้ตัวเท่าไหร่
ผมไปทำงานก่อนนะครับ อ้าวน้ำมันหมด ตายแล้วน้ำมันหมด เราเป็นไงดี
เอาไปเติมน้ำมันก่อนเดี๋ยวไปส่งของลูกค้าไม่ทัน
เอ้าขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวสิหารีบมาคืนคุณนะ
ค่ะแต่เดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนนะ
มิทีน
เอ้าคุณหญิงแม่